สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์น้องจุ๊บจิ๊บอีกแล้วนะคะ อยู่ในช่วงรีวิวรถรีวิวใจนั่นเองนะคะ นี่เลยเรามาดู TOYOTA VIOS หนึ่งจุด ห้า G Top Auto ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าของเขามีความโดดเด่นยังไงบ้าง ไปชมกันเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ เริ่มจากตัวตาไฟนั่นเองนะคะ ตาไฟตัวนี้นะคะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟหรี่มาให้แล้วนะคะ จะเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight Time นะคะ ติดเฉพาะตอนกลางวันหรือเวลาเราเปิดสวิตช์ on นะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบสีเทานะคะ ตัดกับสีดำตัวรถเลยนะคะ อ่า โลโก้นะคะ ก็จะเป็นโตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ อ่า เรามาดูกันที่ล้อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้ออัลลอยจากโรงงานนะคะ เป็นของ Toyota แท้เลยนะคะ จากป้ายแดงนะคะ ตัวนี้สเปคยางจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้า นะคะทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นั่นเองนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นนะคะ ถัดมานะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมีกันสาดกันแมลงมาให้พร้อมนะคะ จากโรงงานจากป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ มือจับจะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ฟิล์มใหม่รอบคันนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ ท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะคะ มีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะถัดมาก็จะมีกล้องถอยหลังให้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็น Vios ตัว G นั่นเองนะคะ เรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนนะคะ อ้าวจ้าเอ๋กว้างมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีถาดรองพลาสติกมาให้นะคะ ไม่ว่าจะไปจับจ่ายใช้สอยตลาดนัดนะคะ ก็สามารถวางของได้เลยนะคะ ไม่มีน้ำไหลลงไปข้างล่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ แม่แรงยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นกันเลยทีเดียวนะคะ นี่อยู่ครบนะคะ ที่สำคัญรถที่นี่นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหรือสวมซากสวมกระดองแน่นอนนะคะรถที่ไพศาลีเจริญยนต์ไม่มีกอไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาดูภายในกันเลยนะคะ ของ Toyota Vios รุ่นนี้นะคะ สุดหรูสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ อี บี เอส นั่นเองนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หมุนง่ายมากๆเลยนะคะ ขับเบาสบายมือสุดๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ของเขานะคะ ก็จะเป็นจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วเลยนะคะ เลื่อนที่หน้าจอได้เลยนะคะและที่สำคัญคอนโซลของเขานะคะ ก็จะมีสี rose gold นะคะ ตกแต่งมาให้แล้วนะคะ ที่สำคัญก็จะเป็นแผงกระจกปรับไฟฟ้าตัวนี้ก็จะเป็น rose gold เหมือนกันนะคะ ถูกใจคุณผู้หญิงหลายๆท่านเลยกันทีเดียวนะคะ มานะคะก็จะเป็นแอร์ตัวนี้นะคะ จะเป็นแอร์แบบแอร์ปรับแบบว่าดิจิตอลนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นหมุนแบบนี้เลย ปรับเบาสบาย ตัวนี้จะเป็นปรับลดองศาเพิ่มองศานั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์ของเขาก็จะเป็น เงาเงาแบบนี้เลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นลายตารางแบบนี้เลยนะคะ เป็นด้ายสีส้มนะคะโอบกอดสรีระได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งคนนั่งโดยสารข้างหลังนั่นเองนะคะ คือนั่งสบายมากๆ ไม่ว่าจะไปทางใกล้ทางไกลนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นั่งขับขี่สบายสุดๆ กันเลยทีเดียว อู้ห้องโดยสารข้างหลังก็กว้างมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีที่วางแก้วสำหรับคนข้างหลังด้วยนะคะ และที่สำคัญก็จะมีช่องเก็บของข้างหลังเก็บเอกสารนะคะ หลังเบาะโอ้โห กว้างมากๆกันเลย ขอให้ทุกคนนะคะ เปิดใจยอมรับเจ้า TOYOTA VIOS คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซีนั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะจะรองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าห้า และ เก้าหนึ่ง นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ นิ่งเงียบนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวจากศูนย์นะคะ ศูนย์โตโยต้าเท่านั้นนะคะ อ่า อ่า เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูรีวิวเจ้า TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A นะคะ มาหาเราได้ที่เต็นท์รถไพศาลีเจริญยนต์หรือกดจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย
ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แท้